ครับ ตอนนี้เก่งอยู่กับพี่โยนะครับ แห่ง Life Audio นะครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ Life Audio เนี่ยนะเท่าที่ผมเข้าใจคือมีทั้งหมด 2 ห้อง
ครับ สวัสดีคร บสวัสดีครับคุณเก่ง ครับ ครับ
ใช่ไหมครับก็คือที่ชั้น 3 ห้อง
ใช่ครับผม
โอ้โห ใหญ่ยักษ์แล้วก็มีลำโพงวิลสันใช่ไหมฮะโอ้แล้วห้องนี้ทำไมถึงต้องแตกย่อยออกมาครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ ห้องนี้นะครับก็ จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็น product ใหม่ที่ Life Audio เนี่ยก็ได้ร่วมทำกับ
ครับ
CH Home Media นะครับโดยสินค้าใหม่ที่เราเอาเข้ามาตอนนี้
ครับครับ อืม
มันจะมียี่ห้อ PRIMARE
ครับ
นะครับที่มาจากสวีเดนนะครับแล้วก็ลำโพง
อืม
ที่Audio PHYSIC นะครับที่มาจากเยอรมัน
ครับ
รวมถึง T plus A
ทีพาเซ่
ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เป็น Integrate Amp All in One นะครับ
โอ้มีจอด้วยนะ
พวกนี้ ใช่ครับ พวกนี้มันเป็น Integrate Amp All in One ที่มี Network Streaming อยู่ในตัวนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าเป็นเพราะเดี๋ยวนี้ในการฟังเพลงยุคใหม่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราหนีไม่พ้นเลยที่เราจะต้อง
สตรีมมิ่งแน่นอน
เล่นเพลงจากในมือถือของเรา
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวเชื่อม
ครับ
นะครับที่จะทำให้มือถือของเราเนี่ยมีเสียงเพลงจากใน system ตรงนี้นะครับ
ครับผม แสดงว่าห้องนี้ก็จะเน้นการที่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น
ครับผม ใช่เป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นน้อยชิ้นนะครับเราจะเล่นกันแบบง่ายๆเราจะเล่นน้อยชิ้นมาก simply มากนะครับ
ใช่ไหมครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
เราจะมีแค่อย่างชุดนี้เราก็จะมีแค่3ชิ้น
ครับ
นะครับมีตัว Integrate Amp ของ PRIMARE Prisma i25 นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น All in One ก็เป็น ตัวนี้ราคาอยู่150,000 5558นะครับผม
ครับ
กับลำโพงชุดAudio PHYSIC Classic 8 ตัวเนี้ยก็จะอยู่ที่ 89,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง
89,000
System เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ 250,000
250,000ได้ทั้งหมดนี้เลย
ใช่ครับแต่
แต่
เสียงของมันเนี่ย
ครับ
พี่หน่อยบอกแล้วว่าตัวเนี้ยราคาเราอะ mid end แต่เสียงของเราอะ
อืม
high end ใช่ครับผม
High End High End แน่นอนนะครับระดับ Life Audio แล้วและ Life Audio เนี่ยก็จะมี
ใช่ครับใช่ครับ
Product ที่เราเรียกว่าคุ้นเคยกันอย่างดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน system เนี่ยจะขาดไม่ได้เลยคือสายของ Life Audio แล้วก็ชั้นวางของ
ใช่
Life Audio นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเรา system เนี่ยที่พี่หน่อยเอามาให้ในงานเนี่ยตัวนี้จะเป็นรุ่น
ครับ
Signature One
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
นี่นะ ความแข็งแรงนะครับรวม
ใช่ครับ
ขอโทษนะครับ รวมถึงตัวรองเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โหนี่หลายๆสำนักนะครับ
ใช่ครับ
ก็เอาไปไว้ในระบบของตัวเองเพราะว่านอกจากที่มันจะส่งประโยชน์ในการสลาย
<laughs> เอาไว้ใช้อยู่ใช่ ครับ สลาย resonance ออกใช่ครับ
แรงสั่นสะเทือน resonance ออกไปแล้วนะครับ แล้วดูรูปร่างหน้าตาเขาหล่อมากๆเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าแบบของพวกนี้เดี๋ยวนี้มันก็เป็น
ใช่ครับ
showpiece มันเป็นเหมือนกับแบบเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยทีเดียว
โอ้โหมากๆครับดูแล้วแบบดูมีความแบบมันอลังการมากนะครับสำหรับชั้นวาง
ใช่ไหมฮะ นะ เห็นก็ไม่อยากจะจับเพราะกลัวเขาเป็นรอย เพราะมันดูแบบสวยมากครับมีวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยที่ผมเคยเห็นนะครับ
<laughs> ครับ ครับผมครับผมใช่ครับ
ขาเป็นสีทองขาเป็นสีโอ้โหนี่เยอะมากนะครับ
ครับ
และราคานี่ก็ถือว่าไม่ได้แพงเลยสายของ
ใช่ครับ
Life Audio ก็เป็นมาตรฐาน
ใช่ครับใช่ครับ
ที่สูงอยู่แล้ว แต่ว่าต่อให้ผลิตในของคนไทยก็แล้วแต่
ครับผม โอ้โหแต่คุณภาพเขาสูงมาก
แต่สามารถจับ matching จากเดี๋ยวนี้
ครับ
เครื่องเสียงนิยมไปทางแถวสแกนแถบยุโรปมากขึ้นนะสังเกตไหม
ใช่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 ครับผม
เราเริ่มหนีออกจาก ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเกาหลีอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้อเมริกันด้วยอีก
ญี่ปุ่นอเมริกัน ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับใช่
เริ่มไปทางสแกนมากขึ้นนะครับหลังหลายๆห้องที่ผ่านมาแต่ว่าแอบเห็นทางด้านนี้ก็มีตัวเด็ดๆอยู่อีกเหมือนกัน
ใช่ครับผม ครับ อันนี้ครับก็เป็น Product Premier ในรุ่นของพวกเริ่มต้นนะครับ อย่างตัวเนี้ยก็เป็น Integrate Amp All in One เหมือนกัน สามารถ Streaming ได้ ราคารุ่น i15 Prisma MK2 ตัวเนี้ยเป็นรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่
ครับผม
78,000 เองครับผม
ครึ่งหนึ่งของตัว
ครึ่งหนึ่งของตัวนั้นตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปครับเป็นตัวกลางใช่ครับ
ท็อปเลย นี่ไม่ท็อป ตัวกลางโอเค
ครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ CD นะครับ CD แล้วก็สตรีมมิ่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าที่มี Integrate Amp หรือว่า Power Pre อยู่แล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปเสริมได้นะครับถ้าเราอยาก
ครับ ครับ ครับ
จะเล่นในส่วนของพวก stream Tidal Spotify ทั้งหลายพวกนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ
อ่า ใช่
รวมถึงตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น SC15 Prisma นะครับ มันก็จะเป็นตัวต้นทางเหมือนกัน เป็นตัว stream แล้วก็ pre ได้ด้วยนะครับ ครับผม
อืมฮึก็ถือได้ว่ามาแบบครบครันเลยทีเดียวจะเลือกตัวนี้ที่มีจอก็ได้แล้วก็เลือกจะจับคู่เป็นลำโพงตัวนี้
ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะให้สวยก็น่าจะเป็นตัวนี้เพราะกำลังเขาน่าจะ
ใช่ครับ <laughs> กำลังดี
มากพอที่จะ
ขับตัวนี้สบายมากใช่ครับ
ขับลำโพงแบบ tower
เพราะลูกค้าเข้ามาฟังทุกคนตกใจว่า
ได้ ครับผม
ทำไมลำโพงตัวแค่นี้อ่ะแต่เสียงเบสที่ออกมาเขาสมบูรณ์แบบมาก
ครับ ครับผม
มันลึกมันฟังเพราะเป็นเบสที่ออกมาเพราะมากนะครับ
ครับผมโอ้โห
ค่อนข้างตกใจว่าเอ๊ะและราคาค่าตัวไม่ได้สูงเลย
แน่นอน ใช่ครับบนทั้งเซตนี้ก็ถือว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ถูกถูกมากๆเลยนะครับสำหรับการที่จะมันจะครบขนาดนี้แล้วก็เป็นของที่นำเข้ามาจากแถบเนาะยุโรปนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
ครับแล้วก็จับคู่กับมาตรฐาน Life Audio ของพี่หน่อยนี่รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน
ค รับ โอ้โห ไม่ผิดหวังครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่โยงมากเลยนะครับจาก Life Audio ครับผมสวัสดีคร
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับขอบคุณมากนะคัรับ
บ
สวัสดีครับ